พัทยาค่ะทุกคน ตอนนี้โออยู่ที่พูลวิลล่าที่พัทยาค่ะ เดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำก่อนเลยค่ะทุกคน สระว่ายน้ำใหญ่ๆจุกๆแบบนี้เลยค่ะ สะอาดตรงปกแน่นอนค่ะ สามห้องนอน สามห้องน้ำ แถมใกล้ทะเลมากๆเลยค่ะทุกคน แค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้น จัดสไลเดอร์ใหญ่ๆให้แบบนี้พร้อมสถานที่ให้ทุกคนปิกนิกได้เลยจ้า นี่นะคะ มีที่จอดรถด้วยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านแบบนี้เลยค่ะทุกคน คาราโอเกะนะคะ ห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยค่ะทุกคน รวมถึงโต๊ะพูล ห้องครัวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะโต๊ะทานข้าวจ้า เดี๋ยวไปดูห้องครัวกันค่ะทุกคน จัดห้องครัวให้แบบนี้เลยค่ะทุกคน มีไมโครเวฟด้วยนะ อุปกรณ์จานชามปาร์ตี้เรียบร้อยเลยค่ะทุกคน เจอแบบนี้เข้าไป ปาร์ตี้ด้านนอกก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูห้องกันค่ะ ห้องนอนห้องแรกค่ะ อยู่ข้างล่างนะคะทุกคน ห้องน้ำห้องล่างค่ะทุกคนพิเศษสุดๆ มีที่นอนเสริมให้ค่ะ เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันค่ะ ข้างบนมีสองห้องนอนนะคะ ใครมีญาติผู้ใหญ่มานะคะ นอนด้านล่างได้เลยค่ะทุกคน มีห้องน้ำในตัวอีกแล้วค่ะ โอ้ ลืมเปิดไฟ ห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็นี่คือห้องนอนที่สองค่ะทุกคน ห้องนี้พิเศษนะคะ มีระเบียงหน้าห้องนะคะ อุปกรณ์ของใช้ภายในห้อง เดี๋ยวไปดูระเบียงกันค่ะ ระเบียงค่ะทุกคน ขอออกไปแค่นี้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศตรงระเบียงค่ะลงไปทางนี้นะคะ จะเป็นทะเลนะจ๊ะ และนี่คือห้องนอนที่สามค่ะทุกคน ให้เตียงใหญ่ๆจุกๆแบบนี้เลยค่ะ วิวบรรยากาศหน้าห้องและคือที่นอนค่ะทุกคน มีห้องน้ำในตัวตามเคยค่ะ แบบนี้เลยจ้าวัยรุ่นพูลวิลล่าทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้โอด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่ชอบเที่ยวพูลวิลล่าเหมือนกันนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ข้อมูลดีๆนะคะ สถานที่เที่ยวแล้วก็ที่พักที่พัทยานะคะ ทั้งสวนน้ำแล้วก็พูลวิลล่านะคะ กดติดตามโอไว้ได้เลยค่ะ มีโปรดีๆตลอดแน่นอนค่ะ อย่าลืมติดต่อกันมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน